สอง อุปาวานะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอุปวาณเถระ พระอุปวาณเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงได้กล่าวว่า ห้าสิบสอง พระสัมพุทธชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ทรงถึงความสำเร็จแห่งธรรมทั้งปวง รุ่งเรืองดั่งกองไฟเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ห้าสิบสาม มหาชนมาประชุมกันบูชาพระตถาคต สร้างจิตกาธานอย่างงดงามและช่วยกันยกสรีระขึ้นวางไว้ ห้าสิบสี่ ชนเหล่านั้นทั้งหมดพร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ทำพระสรีระกิจแล้วได้รวบรวมพระธาตุ พากันสร้างพระพุทธสถูปไว้ณที่นั้น ห้าสิบห้า สถูปชั้นที่หนึ่งทำด้วยทองคำ ชั้นที่สองทำด้วยแก้วมณี ชั้นที่สามทำด้วยเงิน ชั้นที่สี่ทำด้วยแก้วผลึก ห้าสิบหก ที่พระสถูปนั้นชั้นที่ห้าทำด้วยแก้วทับทิม ชั้นที่หกทำด้วยแก้วลาย ชั้นบนทำด้วยรัตนะทุกอย่าง ห้าสิบเจ็ด ร่างร้านทำด้วยแก้วมณี แท่นไพลีทำด้วยรัตนะ พระสถูปทำด้วยทองคำล้วนสูงหนึ่งโยชน์ ห้าสิบแปด ครั้งนั้นหมู่เทวดาได้มาร่วมประชุมปรึกษากันณที่นั้นว่า แม้พวกเราก็จะสร้างพระสถูปถวายพระโลกนาถ ผู้คงที่บ้าง ห้าสิบเก้า พระสารีริกธาตุ ไม่แยกกัน คือรวมกันเป็นกลุ่มเดียวกัน พวกเราจะสร้างพระสถูปครอบไว้ที่ พระพุทธสถูปนี้ หกสิบ หมู่เทวดาได้ขยายพระสถูป ให้สูงขึ้นไปอีกหนึ่งโยชน์ด้วยแก้วเจ็ดประการ พระสถูปนั้นจึงมีความสูงสองโยชน์ ซึ่งส่องแสงสว่างขจัดความมืดได้ หกสิบเอ็ด พวกนาคได้มาร่วมประชุมปรึกษากันณที่นี้ว่า มนุษย์และเทวดาเหล่านั้นได้สร้างพระสถูปแล้ว หกสิบสอง พวกเราอย่าได้ประมาทเลย พวกมนุษย์กับเทวดาไม่ประมาทกันแล้ว แม้พวกเราจะสร้างพระสถูปถวายพระโลกนาถผู้คงที่บ้าง หกสิบสาม พวกนาคเหล่านั้นพากันรวบรวมแก้วอินทนิล แก้วมหานิล และแก้วมณีโชติ ช่วยกันประดับพระพุทธสถูปไว้ หกสิบสี่ พระพุทธเจดีย์ประมาณเท่านั้น สร้างด้วยแก้วมณีล้วนสูงสามโยชน์ ส่องแสงสว่างไสวในเวลานั้น หกสิบห้า ฝูงครุฑได้มารวมประชุมกันปรึกษากันในครั้งนั้นว่า มนุษย์เทวดาและนาคเหล่านั้นได้สร้างพระพุทธสถูปแล้ว หกสิบหก พวกเราอย่าได้ประมาทเลย พวกมนุษย์พร้อมเทวดาไม่ประมาทกันแล้ว แม้พวกเราก็จักสร้างพระสถูปถวายพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ผู้คงที่บ้าง หกสิบเจ็ด ฝูงครุฑแม้เหล่านั้นได้สร้างพระสถูป สำเร็จด้วยแก้วมณีล้วน และผ้าคลุมก็เหมือนกันได้สร้างพระพุทธเจดีย์ต่อขึ้นไปให้สูงอีกหนึ่งโยชน์ หกสิบแปด พระพุทธสถูปสูงขึ้นไปสี่โยชน์รุ่งเรืองอยู่ ส่องทิศทั้งปวงให้สว่างไสว เหมือนดวงอาทิตย์อุทัยฉะนั้น หกสิบเก้า ครั้งนั้นพวกกุมภัณฑ์ได้มาร่วมประชุมปรึกษากันว่า พวกมนุษย์เทวดา นาคและครุฑ ก็เป็นเหมือนกันหมด ต่างก็ได้พากันสร้างพระสถูปที่อุดม บูชาพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด เจ็ดสิบ พวกเราอย่าได้ประมาทเลย พวกมนุษย์พร้อมเทวดาไม่ประมาทกันแล้ว ถึงพวกเราก็สร้างพระสถูปบูชาพระโลกนาถ ผู้คงที่บ้าง จักใช้รัตนะทั้งหลายประดับพระพุทธเจดีย์ให้กว้างออกไป เจ็ดสิบเอ็ด พวกกุมภัณฑ์แม้เหล่านั้น ได้ขยายพระพุทธเจดีย์ให้กว้างออกไปอีกหนึ่งโยชน์ ในครั้งนั้น พระสถูปสูงขึ้นไปห้าโยชน์ สว่างไสวอยู่ เจ็ดสิบสอง ครั้งนั้นพวกยักษ์ได้มาร่วมประชุมปรึกษากันณที่นั้นว่า พวกมนุษย์เทวดานาคกุมภัณฑ์และครุฑ เจ็ดสิบสาม ต่างได้พากันสร้างสถูปที่ประเสริฐที่สุด บูชาพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด พวกเราอย่าได้ประมาทเลย พวกมนุษย์พร้อมทั้งเทวดาไม่ประมาทกันแล้ว เจ็ดสิบห้า แม้พวกเราก็จักสร้างพระสถูปบูชาพระโลกนาถผู้คงที่บ้าง นำแก้วผลึกมาประดับพระพุทธเจดีย์ให้กว้างออกไปอีก เจ็ดสิบห้า ยักษ์แม้เหล่านั้นก็ได้ขยายพระพุทธเจดีย์ให้กว้างออกไปอีกหนึ่งโยชน์ ครั้งนั้นพระสถูปสูงขึ้นไปเป็นหกโยชน์ สว่างไสวอยู่ เจ็ดสิบหก ครั้งนั้นพวกคนธรรพ์มาร่วมประชุมปรึกษากันว่า พวกมนุษย์เทวดานาคครุฑกุมภัณฑ์และยักษ์ก็เหมือนกัน เจ็ดสิบเจ็ด พวกเขาทั้งหมดได้พากันสร้างพระพุทธสถูปแล้ว ในเรื่องพระสถูปนี้พวกเรายังไม่ได้สร้างเลย แม้พวกเราก็จะสร้างพระสถูปบูชาพระโลกนาถ ผู้คงที่บ้าง เจ็ดสิบแปด ครั้งนั้นพวกคนธรรพ์เหล่านั้นได้สร้างแท่นไพทีเจ็ดแห่งจนถึงทางเดิน พวกคนธรรพ์สร้างพระสถูปด้วยทองคำล้วน เจ็ดสิบเก้า ในครั้งนั้นพระสถูปสูงขึ้นไปเป็นเจ็ดโยชน์ ส่องแสงสว่างไสวจนไม่รู้กลางคืนหรือกลางวัน เพราะมีแสงสว่างตลอดเวลา แปดสิบ ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์พร้อมทั้งดวงดาวครอบงำรัศมีพระสถูปนั้นไม่ได้ ในที่ประมาณร้อยโยชน์โดยรอบ แม้ประทีปก็ไม่โชติช่วง แปดสิบเอ็ด โดยการนั้นมนุษย์พวกใดพวกหนึ่งจะบูชาพระสถูป พวกเขาไม่ต้องขึ้นพระสถูปเพียงโยนเครื่องสักการะขึ้นไปบนอากาศ แปดสิบสอง ยักษ์ตนหนึ่งชื่อว่าอภิสัมมตะ ที่พวกเทวดาแต่งตั้งไว้ คอยรับธงหรือพวงดอกไม้ไปบูชาให้ยิ่งขึ้น แปดสิบสาม ชนเหล่านั้น มองไม่เห็นยักษ์ตนนั้น เห็นแต่พวงดอกไม้ของยักษ์ที่ลอยไปอยู่ ครั้นเห็นเช่นนี้แล้วจึงไป มนุษย์ทั้งหมดย่อมไปเกิดยังสุคติ แปดสิบสี่ พวกมนุษย์ที่ไม่เชื่อในคำสอน และพวกที่เลื่อมใสในศาสนา มีความต้องการเห็นปาฏิหาริย์จึงพากันบูชาพระสถูป แปดสิบห้า ครั้งนั้นข้าพเจ้าเป็นลูกจ้างอยู่ในกรุงหงสาวดี เห็นชนพากันรื่นเริงบันเทิงใจ จึงคิดอย่างนี้ในครั้งนั้นว่า แปดสิบหก ชุมชนเหล่านี้พากันดีใจ ไม่อิ่มถึงสักการะที่ควรทำ ซึ่งปรากฏในเรือนแห่งพระธาตุของพระผู้มีพระภาคผู้ยิ่งใหญ่ แปดสิบเจ็ด แม้เราก็จักทำสักการะแด่พระโลกนาถผู้คงที่ จะเป็นธรรมทายาทของพระองค์ในอนาคต แปดสิบแปด ข้าพเจ้าจึงเอาผ้าห่มของข้าพเจ้า ที่ช่างย้อมซักไว้อย่างดีคล้องไว้ที่ปลายไม้ไผ่ แล้วยกเป็นธงไว้ในท้องฟ้า แปดสิบเก้า ยักษ์อภิสัมมตะจับธงของข้าพเจ้านำไปในท้องฟ้า ข้าพเจ้าเห็นแต่ธงถูกลมพัดสะบัดได้ ทำให้เกิดความร่าเริงอย่างยิ่ง เก้าสิบ ข้าพเจ้าทำจิตให้เลื่อมใสในธงนั้นแล้ว เข้าไปหาภิกษุ ผู้เป็นสมณะรูปหนึ่ง อภิวาทท่านแล้วได้สอบถามถึงผลในการถวายธง เก้าสิบเอ็ด ภิกษุรูปนั้นกล่าวถึงที่ข้าพเจ้าเกิดความอิ่มเอิบในการถวายธงให้ข้าพเจ้าฟังว่า ท่านจักได้เสวยวิบากแห่งการถวายธงนั้นในกาลทุกเมื่อ เก้าสิบสอง กองทัพสี่เหล่าคือพลช้างพลม้าพลรถและพลเดินเท้า จากแวดล้อมท่านเป็นนิจ นี้เป็นผลแห่งการถวายธง เก้าสิบสาม เครื่องดนตรีหกหมื่นชิ้น กลองที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงามแวดล้อมท่านเป็นนิจ นี้เป็นผลแห่งการถวายธง เก้าสิบสี่ สาวรุ่น แปดหมื่นหกพัน นางล้วนประดับตกแต่งอย่างสวยงามสวมใส่ผ้าอาภรณ์อันงดงามห้อยตุ้มหูแก้วมณี เก้าสิบห้า มีตากลมโต มีปกติร่าเริงรูปร่างงามเอวเล็กเอวบางจากแวดล้อมท่านเป็นนิจ นี้เป็นผลแห่งการถวายธง เก้าสิบหก ท่านจะรื่นรมในเทวโลกตลอด สามหมื่น กัป จะเกิดเป็นจอมเทพครองเทวสถานแปดสิบชาติ เก้าสิบเจ็ด จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิพันชาติ จะเป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์นับชาติไม่ถ้วน เก้าสิบแปด ในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคดมตามพระโคด ทรงสมภพในราชสกุลโอกากราช จักอุบัติขึ้นในโลก เก้าสิบเก้า ท่านจุติจากเทวโลกแล้ว ถูกกุศลมูลตักเตือนประกอบด้วยบุญกรรม จะเกิดเป็นบุตรของพราหมณ์ หนึ่งร้อย ท่านจะละสมบัติประมาณแปดสิบโกฏทั้งทาสและกรรมกรจำนวนมาก บวชในศาสนาของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าโคดม หนึ่งร้อยเอ็ด ท่านจักให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมสักยะผู้ประเสริฐ ทรงพอพระทัยแล้ว เป็นสาวกมีนามว่าอุปวานะของพระศาสดา หนึ่งร้อยสอง กรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ในกัปที่แสนได้แสดงผลแก่ข้าพเจ้าแล้วในอัตภาพนี้ ข้าพเจ้าพ้นดีแล้วจากกิเลส ดุจความเร็วแห่งลูกศรที่หลุดจากแหล่งไปดีแล้วฉะนั้นเผากิเลสทั้งหลายได้แล้ว หนึ่งร้อยสาม เมื่อข้าพเจ้าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นใหญ่ในทวีปทั้งสี่ เธอทั้งหลายจะตั้งขึ้นรอบๆตลอดสามโยชน์ในกาลทุกเมื่อ หนึ่งร้อยสี่ ในกัปที่แสนนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าจะได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายธง หนึ่งร้อยห้า คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปด และอภิญญาหกข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระอุปวาณเถระ ได้ภาสิทธิคาถานี้ ด้วยประการฉนี้ อุปวาณเถราประธานที่สองจบ